มันได้เวลาแล้ว episode พิเศษ ฉลองครบ 100 ตอน
จุ่มโชคจกเกลือ
วันนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง Battle of ตลิ่งชัน BT01 ซอย 1 การ์ดตลิ่งชัน ซองแรกเซตแรกครับผม ซึ่งล่าสุดนะครับ ผมเห็นคนเอาบล็อกเนี้ยไป resale เกือบหมื่นนะแล้วเนี้ยเราเอามาเปิดเล่นน่ะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ถามว่าจริงแล้วผมมีเงินพอไปซื้อได้ไหมผมก็ไม่มีครับ อันเนี้ยร้านการ์ดนะครับ Fortunata นะครับเขาสปอนเซอร์มาครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถลุงกันเลยครับ มาซองแรกโอ้ย เปิดง่ายดีชอบชอบ เนี่ยการ์ดจะเป็นหมื่นแล้วเราเอามาเปิดเล่น ลูกแม่สีนวลไม่มีการทำร้ายสัตว์จริง นิรยาบาล เต๋า แบงค์เทคนิคปทุมทู ไม่นะ ลูก อันนี้เป็นการ์ด action นะครับ เป็นการ์ด life card ของตลิ่งชันนะฮะ แล้วใบสุดท้าย ทศกัณฐ์ยักษ์ที่เมียพระอิศวรอ๋อเซนเซอร์เซนเซอร์ ผมอ่านแล้วผมแบบ เอ๊ะ มันภาษาไทยยังไงวะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เฮ้ย ผมว่าทศกัณฐ์ก็โอเคอยู่นะ ใครรู้ราคาคอมเมนต์บอกได้ครับ ไปกันต่อซองที่2เฮ้ย เปิดลื่นมากเลยว่ะ มา หนุมาน ตีพ่อ แล้วตัวใหญ่ขึ้นได้ไหมได้พลัง จ่าแดงเดือด ไม่นะเบิ้ม และใบสุดท้ายของเรา จะเกลือไหม
จะเกินไหมจะเกินหรือเปล่าจะเกินจริงไหมจะเกินหรือเปล่า จะเกินจริงไหมจะเกินหรือเปล่า
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เป็นนาเกลือหรือเปล่า
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ